ซอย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 เด้อนางเด้อนางเด้อนาง ในวัดลาในวัดในวัดในวัด นี่คือศิลปะภาคพื้นอีสานครับเอิญหมอลำซิ่งและกับผมสำราญบุญลา เอาไปเห็นของหน่อยเบิ่งของไกลได้อพี่น้องเด้ออยากเห็นของใหญ่ๆกรุณามองขึ้นมาบนเวที ท่านคอยแม่นะเขาตอบเสกียแม่นสีดินเมาสัตว์เขาคงอีหนีซอยกินที่ไหลท่านเสียอีกตกแท่นออกชายออกชายออกชายใจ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 เด้อนางดือเด้อนางดือเด้อนางดือ ฮ่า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 โอ้เจ้าเฮ้ เอ้าเง่าไปเง่าไป จบ ผู้พอสำหรับท่านที่มี ความสุขสำหรับคำนี้ครับ ยัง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 เอาเง่าไปเง่าไป เง่าไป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 ซุ่มได้บุญแล้วเง่าไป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  แก้วดีเลย จังสีละมันคนกินเหล้า ขวดแรกบ่เมามันต้องขวดต่อไป สาวเล็กกะว่าสาวสำนอยเจ้าอย่าพึ่งถอยให้เงาไปเงาไป ฟังเพลงลาสติงหมอลำฟังเพลงลาสติงหมอลำกินเหล้าไปนำให้เงาไปเงาไป เงาไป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 ซุ่มเหล้าเงาไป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  ปีใหม่ สงกรานต์ ลอยกระทงกับเงาไปเงาไป ตุ๊ดไทย ตุ๊ดจีน มือได้เด็กก็เงาไปเงาไปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ลานเราว่าผิดก็เงาไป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  เงาไปไงพ่อ ไม่มีละผมก็ไม่มาไม่หมดไม่ลาไม่กลับไปไหน ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านก็บอกว่าผ่อนผันให้เงาไปเงาไป มันเป็นลาจังสี่ทุกเดือน มันเป็นลาจังสี่ทุกเดือนกันสร้างมันทอดเพื่อนให้เงาไปเงาไป เงาไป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 สุมันบอลเงาไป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  โอ้ยโมเมนสำลันบุญลาบ ยังเอาเงาไปเงาไป ปีใหม่ สงกรานต์ ลอยกระทงก็เงาไปเงาไปตรุษไทย ตรุษจีน มือได้เล็กก็เงาไปเงาไปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ลาเราบ่ผิดก็เงาไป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  ไม่มีลาผมก็ไม่มาไม่หมดไม่ลาไม่กลับไปไหน ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านก็บอกว่าผ่อนผันให้เงาไปเงาไป มันเป็นลาจังสี่ทุกเดือน มันเป็นลาจังสี่ทุกเดือนสร้างมันทอดเพื่อนให้เงาไปเงาไปเอ้า เงาไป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 ซุ่มมามวนเงาไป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 
ระบน
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วพ่อใหญ่สำราญคือบ่กลับบ้าน
กลับจังไดแต่กลับพร้อมพ่อข่อยเลยเนาะ
พ่อโตอยู่
เอาก็พ่อข่อยดีเนี่ย
เอามึงลูกกูติ
เอา one two three เอาชมสเต็ปได้ทีมงานแดนเซอร์แล้วครับลูกทุ่งรัตนากร ทั้งหมดแถวตรง ถอดแล้ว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  ปรบมือให้แดนเซอร์ผมหน่อยครับ ดูเอวดีๆเบิ้งเอวผู้ดีดีๆครับมาเบิ้งทีละถอดมาก็ถอดมา เอวดีบ่พี่น้องเอวดีบ่24 34 35สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมเอาอีหลาเด้า มากบ่เอาบอลำซิ่งตรงนี้เด้อนางเด้อเด้านะ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ โอ้กองเสียกันหลายหลายเอามาผู้นี้บ่ โอ้จับผิดมอง เอาอีหลาเอาเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ สวดสวดเลยนะพี่น้อง หาหนึ่งคืออย่างหาหนึ่ง ว่าเข้าใจครับ ขอบคุณยานสุพี่น้องครับนะครับรูปแบบหมอลำซิ่งครับกับผมสำราญบุญลาภนะครับเอาใจพี่น้องด้านหน้าเวทีและก็พี่น้องด้านหลังด้วยนะครับมีทั้งบทเพลงช้าๆซึ้งๆบทเพลงสนุกสนานกับผมสำราญบุญลาภนะครับนำผลงานศิลปะประเภทอีสานมาฝากพี่ฝากน้องกันอย่างเต็มที่นะครับเอ้ามานี่ใส่ละ นี่ใส่ละครับโอเค สำราญบุญลาภเอามาแจกครับคาราโอเกะชุดใหม่ครับไม่ได้มาขายนะครับมาแจกครับแต่ว่าคิดค่าพลาสติกห่อหุ้มแค่100 เดียวนะครับ เอาผลงานเพลงต่อไปครับบทเพลงพิเศษมอบให้เอาแท็กต่อไปเลยครับบทเพลงพิเศษมอบให้ครับก่อนลำก่อนนี้กันแล้วกันครับเอามา